วิทยาลัยการอาชีพพนมไพร เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ บนพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ไร่ เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ในปัจจุบัน วิทยาลัยการอาชีพพนมไพร มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสาม คน และมีนักเรียนนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบเก้า คน วิทยาลัยการอาชีพพนมไพร ได้พัฒนากระบวนการบริหารจัดการหลักสูตร และกิจกรรมการเรียนการสอน มุ่งสู่ความเป็นผู้นำทางวิชาการ วิชาชีพ ตลอดจนเทคโนโลยีต่างๆ ภายใต้แนวคิดสานพลังร่วม เพื่อการจัดอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีคุณภาพสูง ตามหลักคุณธรรม นำวิชาชีพ ขับเคลื่อนการดำเนินงานโดย พลังของทีมงานคุณภาพวิทยาลัยการอาชีพพนมไพร ในชื่อ พี เอ็น พี Pro Team โดย P มาจากคำว่า Professional ผลิตและพัฒนาผู้เรียนอาชีวศึกษามืออาชีพที่มีสมรรถนะสูง N มาจากคำว่า Network เครือข่ายสถานศึกษาและสถานประกอบการชั้นนำ และ P ตัวสุดท้ายมาจากคำว่า Powerful พลังร่วมภายในและภายนอกสถานศึกษาที่เข้มแข็ง ภายใต้การบริหารงานของคณะผู้บริหาร นำโดย นายบัญชา โคตรแก้ว ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพพนมไพร นางสาวพิมสุชารัตนบรรพต รองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพพนมไพร วิทยาลัยการอาชีพพนมไพร ได้เปิดทำการสอนประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรม ทั้งในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในรูปแบบการศึกษาในระบบปกติ และการศึกษาระบบทวิภาคี ประเภทวิชาอุตสาหกรรม ได้แก่ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ประเภทวิชาพาณิชยกรรม ได้แก่ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยการอาชีพพนมไพร ได้ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษา ได้เรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริง โดยการฝึกงานในสถานประกอบการ ระหว่างฝึกงาน มีค่าตอบแทน มีรายได้ มีสวัสดิการ และได้รับประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ในการประกอบอาชีพในอนาคต มีการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนอาชีพ ในรูปแบบของการสะสมหน่วยกิต ร่วมกับโรงเรียนมัธยมศึกษาเครือข่าย มากกว่า สิบ โรงเรียน อาทิเช่น โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร โรงเรียนโพทองพิทยาคม โรงเรียนน้ำใสวรวิทย์ เป็นต้น โดยมีกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการกว่า ห้าร้อย คน นอกจากนี้ วิทยาลัยการอาชีพพนมไพร ได้เปิดทำการเรียนการสอนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น สำหรับผู้ที่มีความสนใจอีกด้วย จากความร่วมมือร่วมใจของคณะผู้บริหาร ครู นักเรียนนักศึกษา ที่มุ่งมั่นพัฒนา ทำให้เกิดผลงานที่ประสบความสำเร็จ สร้างชื่อเสียงเป็นที่น่าภาคภูมิใจยิ่ง แก่เราวิทยาลัยการอาชีพพนมไพร ดังนี้ รางวัลผลงานระดับชาติ รางวัลชนะเลิศอันดับสอง ระดับชาติ สุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา การประกวดสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ และการแข่งขันหุ่นยนต์อาชีวศึกษาระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ ศูนย์การค้าเซียรังสิต รางวัลชนะเลิศกีฬามวยไทยสมัครเล่น รุ่นไลท์เวเทอร์เวท ประเภทหญิง การแข่งขันกีฬาอาชีวะเกมระดับชาติ ลาโวเกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดลพบุรี รางวัลชมเชยระดับเหรียญเงิน การประกวดสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ ประเภทที่สอง สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลปัญญาประดิษฐ์ สิ่งประดิษฐ์ขวดมาปลายิ้ม ตู้แลกขวดด้วยสมองกลอัจฉริยะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์การค้าเซียรังสิต รางวัลผลงานระดับภาค รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผงวิเศษจากใบสาบเสือ ตราใบเลาะหาง ในการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ สุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลผลงานระดับจังหวัด ได้รับรางวัลชนะเลิศ ทักษะการออกแบบพัฒนาโปรแกรมควบคุมอุปกรณ์ ระดับปวช และเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ทักษะงานยานยนต์แก๊สโซลีน ระดับปวส ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ทักษะงานเครื่องยนต์เล็กดีเซล และเครื่องยนต์เล็กแก๊สโซลีน ระดับปวช ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ทักษะการติดตั้งไฟฟ้าและควบคุมไฟฟ้า ระดับปวช ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดสุนทรพจน์ภาษาไทย ระดับ ปวช และ ปวส การประเมินกองลูกเสือวิสามัญในสถานศึกษา และผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับคุณภาพดีเด่น นอกจากนี้ วิทยาลัยการอาชีพพนมไพร ยังได้รับการยอมรับจากหน่วยงาน องค์กร ชุมชน ในอำเภอพนมไพร ให้ได้รับโล่เกียรติคุณ หน่วยงานดี ศรีพนมไพร จากผู้ว่าราชการจังหวัด ในงาน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปี วิถีชุมชนคนพนมไพร จากการดำเนินงานดังกล่าว คงเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่า นักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยการอาชีพพนมไพร จะเป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วยความรู้ ความสามารถ ทักษะ คุณธรรม และจริยธรรม เราพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าผลิตบุคลากรในสายอาชีพเข้าสู่ตลาดแรงงาน และพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตกำลังคน ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป